คุณว่าโดนัลด์ทรัมป์บ้าไหม
ที่สุดของที่สุดน่ะเขาก็ว่ากันน่ะแต่เป็นคนบ้าที่ฉลาดมากทำอะไรเพื่อประโยชน์ของคนอเมริกัน
บ้าแต่เจ้าเล่ห์
เจ้าเล่ห์สิเขานักธุรกิจเก่า
เดี๋ยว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 คุณใช้คำว่าทำอะไรเพื่อคนอเมริกันจริงหรือไม่ผมไม่ทราบ
หลายเรื่องหลายเรื่องเขาบอกกัน
อืมคุณอย่าไปการันตีความดีของมนุษย์
ไม่ได้การันตีหมายถึงเขาบอกกัน
อย่าไปการันตีความดีของมนุษย์แต่ว่าสิ่งที่รู้ได้เลยและเป็นรูปธรรมก็คือทุกจังหวะที่ทรัมป์เปิดประเด็นหรือพูด
อืม
มันกระทบตลาดหุ้นทำให้หุ้นสหรัฐมีทั้งบวกและมีทั้งลบ
ใช่กระทบเศรษฐกิจบ้านเราด้วยแหละ
หลายคนหลายคนตั้งสังเกตว่าภายใต้ความบ้าเบื้องหลังความบ้าของทรัมป์พูดแต่ละที
โอ้โหมีผลนะ
เขย่าตลาดหุ้น มันเป็นเรื่องของการปั่นหุ้นหรือเปล่า
นั่นแหละ
ถ้าใครรู้ก่อนเลยนะว่าทรัมป์จะออกลูกบ้าเมื่อไหร่ออกลูกบ้าอย่างไร
พูดอะไร ไปดักทางได้เลยตลาดหุ้น
หุ้นจะขึ้นหุ้นจะลง รวยเป็นบ้าไปหลังเลย
รวยเละเลย
สรุปก็คือว่าโดนัลด์ทรัมป์บ้าใช่ไหม
แต่ฉลาดมาก
ขณะนี้ผมเจอแล้ว
อืม
มีคนที่บ้ากว่าโดนัลด์ทรัมป์
ค่ะ
นั่นก็คือ
ใครคะ
ประธานาธิบดีประเทศบราซิล
ประธานาธิบดีชาอีโบโซราโรนารูคนนี้น่ะเหรอเห็นคนเริ่มพูดถึง
โบโซนาโร
คนเริ่มพูดถึงเยอะนะประธานาธิบดีคนนี้บอกว่าไม่ธรรมดานะ
คือคือคือ บ้าได้ที่ เผลอๆจะบ้ากว่าทรัมป์
เออ
เริ่มจากออกมาประกาศเลย
อืม
โควิด สิบเก้า มันก็แค่ไข้หวัดธรรมดาธรรมดา
ใช่ที่สำคัญเขาคัดค้านนะมาตรการที่ทั่วโลกหลายประเทศเขาล็อกดาวน์กันเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะบอกเขาไม่เห็นด้วยมันทำให้เศรษฐกิจพังพินาศเศรษฐกิจพังมันไม่คุ้ม นี่คือความคิดของประธานาธิบดีคนนี้ค่ะ
อาการบ้าแสดงออกเป็นระยะระยะเริ่มจากเริ่มจากผู้ว่าการผู้ว่าการ
ตอนไหน
ผู้ว่าการซึ่งเป็นผู้บริหารเมืองหลวงของบราซิลก็คือผู้ว่าการกรุงบราซิเลีย
ใช่ค่ะผู้ว่าการรัฐอิบาเนียสโลชานะคะอืม
ออกประกาศให้ประชาชนเมื่อออกจากบ้านต้องใส่หน้ากาก
ใช่
ไม่ใส่หน้ากากเมื่อออกจากบ้านเมื่อปรากฏตัวต่อที่สาธารณะถูกปรับ
หนึ่งหมื่นสองพัน บาทไทยค่ะ หรือสองพัน
ครับ
เรียวนะคะคิดเป็นเงินบาทประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทละกัน
ปรากฏว่า ผู้นำบราซิลคนนี้บ้าได้ที่
ไม่สน
สวนควันเปินไม่ใส่หน้ากาก
ไม่สนจริงๆแล้วออกงานก็ไม่ใส่หน้ากากจริง
ออกงานไม่ใส่หน้ากาก
อืม
ต่อหน้าสาธารณะไม่ใส่หน้ากาก และไม่มี social distance อย่างเช่น
อืม
ไปกินอาหารปิ้งย่างข้างทาง จัดบาร์บีคิวปาร์ตี้ที่บ้าน
อืม ค่ะ
โอ้ครบสูตรเลย
จัดทุกอย่างอ่ะ
ครบสูตรเลย
อืม
และและอาการบ้าที่บอกว่ากำเริบเป็นทีๆนะนอกจากไม่ใส่หน้ากากนอกจากท้าทายเรื่องกฎระเบียบว่าด้วยระยะห่างทางสังคมแล้วนะครับ เมื่อวันที่ห้ามิถุนายนยังสั่งการให้มีการปิดเว็บไซต์ของรัฐบาลของทางการบราซิล
อืม
ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่รายงานผลของการสำรวจผู้ติดเชื้อผู้ป่วยจากโควิด สิบเก้า
ค่ะปิดทำอะไรรู้ไหม
เขาบอกว่า ข้อมูลที่อยู่ในเว็บไซต์มันแสลงใจและมันขัดต่อความเชื่อเฉพาะตัว
เออ
ปิดเพื่อที่จะล้างข้อมูลจำนวนผู้ติดเชื้อจำนวนผู้ตายจากเชื้อทั้งหมดเลย
เพราะตอนนี้บราซิลผู้ติดเชื้อเป็นอันดับสองของโลกนะคะต่อจากสหรัฐอเมริกาถือว่าเยอะนะ
มันล้างข้อมูลทิ้งเลยอ่ะ
ก็เลยล้างข้อมูลแล้วปรากฏว่าจะไปดูข้อมูลพอวันต่อมานะวันที่หกก็เปิดเว็บกลับมาใหม่แต่จะดูข้อมูลย้อนหลังไม่ได้จะดูได้เป็น daily แต่ละวันแต่ละวันเท่านั้น
เป็นของใหม่
เป็นของใหม่อัปเดต
ไอ้ของเก่าที่แสดงยอดสะสมมันลบทิ้งเลย
ไม่ให้ดู ลบทิ้งไม่ให้ดูไม่ให้มีการสะสมแสลงใจ
บ้าไหม
ได้ที่จริงๆเป็นผู้นำขวาจัดจริงๆ
ในที่สุดในที่สุดนะในที่สุดนะ ก็มีทนายความคนหนึ่งทนไม่ไหว
ค่ะ
ลุกขึ้นมาฟ้องศาล
ถูกค่ะ
ลุกขึ้นมาฟ้องศาล ฐานผู้นำของเขาไม่ยอมใส่หน้ากากต่อหน้า
อืม สาธารณะอืม
ผู้คน และไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้ว่าการกรุงบราซิเลีย
ใช่ที่มีคำสั่งว่าต้องสวมหน้ากากนะไม่งั้นปรับ
ไอ้คำสั่งมันมีผลเป็นกฎหมายนะ
เป็นกฎหมายค่ะแล้วคำพอยื่นฟ้องไปปรากฏมีคำตัดสินออกมานะ
ตัดสินว่า
ตัดสินเนี่ยแหละค่ะว่าประธานาธิบดีก็จะไม่ได้รับการยกเว้นว่าจะไม่ใส่หน้ากากในการออกที่สาธารณะแปลว่าประธานาธิบดีก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายของรัฐผู้ว่ารัฐที่มีการประกาศค่ะ
บรรทัดฐานที่ศาลบราซิลวางเอาไว้กรณีผู้นำของเขาไม่ใส่หน้ากากก็คือ
อืม
ประธานาธิบดีมีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ ที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่บังคับใช้ในประเทศ
อืมชัดเจนชัดเจน
ชัดเจนนะ ชัดเจนนะก็ในเมื่อผู้ว่าการ
ใช่ค่ะ
เมืองหรือกรุงบราซิเลีย
บราซิเลีย
ออกคำสั่งให้ประชาชนต้องใส่หน้ากาก
อืม
ป้องกันทั้งการแพร่เชื้อป้องกันทั้งการรับเชื้อโควิด สิบเก้า ดังนั้นระดับผู้นำประเทศก็ต้องปฏิบัติ
ก็ถือว่าอยู่ภายใต้ธรรมนูญที่ต้องปฏิบัติตามด้วยไม่มียกเว้นนะแม้จะเป็นตำแหน่งถึงประธานาธิบดีใช่ไหม
ได้ที่ไหม
ได้ใจจริงๆนะเดี๋ยวต้องติดตามดูส่องพฤติกรรมว่าระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับประธานาธิบดีบราซิลใครนี่จะ สุดๆกว่ากัน
เอาว่ากันไป ว่ากันไป
ค่ะ